สวัสดน่ยาอูนี้ดีกว่ามาตามดูกตามดูไม่กี่คนแล้วเ็มเตกคนกำลังักอยู่ใช่ไหมแม่ลูกินเายาวไปหรือเปล่าไม่เป็นเลยไม่ยานยงเลยใช่พกินน้ำม่กินน้ำาไม่มา รอีท้พอเลยทยเจ้าระองค์เวทีกับพ่แก่ไดำดงรยอแล้วอยากเปี่ยนลังกับพี่ไปเอ่านเอออย่างว่าน้องอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ดำดงให้เขีนไปดำดงให้ไอ้ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักพี่อ่ะชอบไหมอชอ่ไองอะไรเดำดง่ คนไม่เคจอเนีรบขนาดเดี <bad gossip> mm ๋ยวเจ้าจะมองไม่าเดือดรั้เป็นด็ได้แล้วนะได้ดูได้เลยจะดูกันแันไม่ดูอะไรมากไม่ดูอะไรมาก็นไงบ้างฟูดูรูอน อ๋อ,อดูตัวลำเหรอดูอะไรดูตัวลำไหมดูตัวลำย,ยักษ์ไหมแล้วแม่หนูจะเรียนน้าตาสิทธิ์ไหมเยแม่หนูชอบลำจริงไหมเนี่ยอยากไเรียนเขาาอินกั น้องครับน้องเกี้น้องของมูและกัตนาอยนะกัตนอย